สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิศอ่อน สาขางานไฟฟ้ากำลังชั้น ปวช ปีที่ 1 วันนี้จะมาอธิบายบทที่ 8 การกัดกร่อนและการป้องกัน การกัดกร่อน การกัดกร่อนคือการผุพังของโลหะเมื่อทิ้งไว้ ผิวนอกจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน และเกิดความชื้นเป็นปฏิกิริยาเคมีขึ้น ตามสภาพแวดล้อมของการใช้งาน ซึ่งเมื่อทิ้งไว้นานๆ โดยไม่มีการเคลือบผิวจะเกิดการกัดกร่อนผุพังทลาย กลายเป็นสนิมเหล็กต่อไป และทำให้คุณสมบัติของโลหะเปลี่ยนแปลงไป เช่น ความแข็งลดลง การรับแรงน้อยลง การยืดตัว การอ่อนตัว และความแข็งแรง เป็นต้น สาเหตุของการกัดกร่อนมี 4 ลักษณะดังนี้คือ การกัดกร่อนที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากไฟฟ้าเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากการสัมผัสของโลหะต่างชนิดกัน การกัดกร่อนจากเม็ดเกล็ดโลหะ ประเภทของการกัดกร่อน การกัดกร่อนสามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภทดังนี้ การกัดกร่อนแบบเรียบสม่ำเสมอ การกัดกร่อนตกร่องซึมลึก การกัดกร่อนภายในเนื้อโลหะ การป้องกันการกัดกร่อน การป้องกันสามารถที่จะแบ่งออกได้ 6 วิธีดังนี้ การเคลือบผิวด้วยน้ำมัน การเคลือบผิวด้วยการทาสีและพ่นสี การเคลือบผิวด้วยน้ำยาแก้ว การเคลือบผิวด้วยวิธีเคมี และการเคลือบผิวด้วยโลหะ การเคลือบผิวด้วยพลาสติก